สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะฮะ เอ้า เราก็เดินเข้ามาในป่าเนาะ ในดงภูหลวงนะฮะ FC ก็มาเจอนะฮะ รากสมุนไพรนะฮะพี่น้อง ตอนนี้ลุงนี่ก็กำลังขุดอยู่นะ FC นี่นะทุกท่าน นี่คือสมุนไพรนะครับผม เนาะ เป็นสมุน โอ้ ไปไหนแล้ว หายแล้ว นี่ครับพี่น้อง เป็นสมุนไพรนะครับ FC นี่คือสมุนไพร เราก็จะมาขุดแบบนี้เนาะ เป็นสมุนไพรที่เอาไปกินเนาะ โอ้ย ไม่ขอพูดสรรพคุณนะ FC เนาะ เดี๋ยวมันจะผิดนะทุกท่าน เป็นสมุนไพรก็แล้วกันนะฮะ FC เนาะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เนาะทุกท่าน นี่นะครับผม ก็ไปหากับตรงนี้เนาะ ต้องเครือใหญ่ๆ เนาะ นี่ตรงนี้ นี่ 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 นี่
มันเล็ก
นี่ครับ ลักษณะใบก็เป็นแบบนี้นะ FC เนาะ นี่ ใบสมุนไพรนะครับ ถ้าใครไม่เชี่ยวชาญนี่ไม่รู้นะ ผมก็ยังไม่เชี่ยวชาญเนาะ ต้องอาศัยตรงนี้นะฮะ เพราะว่าผมเป็นเขยที่นี่เนาะ ต้องตรงนี้เท่านั้นนะฮะ ที่เชี่ยวชาญสมุนไพรนะครับผม ไป ก็มองซ้ายมองขวานะครับ นี่ไง เครือนี่ เครือเล็กเนาะ
เครือเล็ก
นี่นะ เครือเล็ก เครือเล็ก ไม่มีเครือใหญ่ๆ เนาะ
เครือเล็กเยอะ
ต้องหาเครือใหญ่ๆ เนาะ มันจะได้หัวใหญ่ๆ นะครับ <coughs> ไม่มีหอยเนาะ FC หอยเลื่อยนะ หอยหอมนะฮะ โอ้ ไม่ใช่ โอ้โห ลูกกระบอกเยอะมากเนาะ พี่น้องก็มาเจอ
โอ้ย
ฮะ
สับแล้ว ไม่เป็นไร
เอ้า
ไม่เป็นไร
ต้องนำเครือมันลงไปเนาะทุกท่าน
สำรองมัน
มันเกิดขึ้นมาใหม่อยู่เนาะ เนี่ย ก็ต้องได้ขุดนะ FC ทุกท่านเนาะ สมุนไพรที่เราตามหานะฮะ นี่นะ FC ไม่รู้ว่าเรียกไม่เหมือนกันเนาะ ก็แม่ลูกอ่อนเนาะ เขานิยมนะ ขึ้นมาหาให้แม่ลูกอ่อนนะฮะ น้ำนมออกดีนะครับ ก็แค่นี้นะ FC สรรพคุณมันก็กินแล้วชื่นใจ <coughs> นี่หมอยานะ FC นี่ดูนี่นะ <laughs> หมอยาสมุนไพร
หมอยาจำเป็น
หมอยาจำเป็นเนาะ ก็ขุด ขุดนะ FC
พอรู้อยู่
ฮะ
ได้สับแล้วบ่ ได้สับแล้ว
โอ้ย สับแล้วนี่
ไม่เป็นไร
นี่นะ FC ทุกท่าน เดี๋ยวเอาใส่กระสอบก่อน เตรียมกระสอบมาใส่อย่างดีนะนี่ นี่ไง
เจอแล้ว
โอ้ ตื้นๆ เองเนาะ
ตื้นๆ ก็ตื้น
ตื้นๆ ก็ตื้นเนาะ
ใช่แล้ว
นี่นะ FC ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
เราต้องเอาตัวนี้ก่อน
ว่ามันอยู่ตื้นๆ เนาะ นี่
มันลงลึกมันก็ขึ้นมา
ใส่กระสอบ สมุนไพรชั้นดีนะ FC ไหน เอามันมาลามมานี่บ่
มา เราต้องค่อยๆ ขุด ขุดเลยไม่ได้
มันจะสับหัวเนาะ
เบา
นี่บอกกิ๊กๆ นี่ นี่แหละ
เนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
โอ้ แน่ ถูกแล้ว สับมันแล้ว
สับไม่เป็นไร
นี่ครับพี่น้อง ตื้นๆ เอง นี่ ลามมาหมดเลยแถวนี้ ใช่ นี่ครับ เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ ใช่เลย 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 นะ ถ้าคนไม่รู้นี่ ไม่ได้นะ FC เนี่ย โอ้ ถูกหัวมันจะแก๊กเลยเนาะ โอ้โห หัวใหญ่ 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 โอ้
โอ้
จะสับบ่
ด้านล่างก็มี
ฮะ
ด้านล่างก็มี
ด้านล่างก็มี
รากไม้ตัวนี้
นี่ครับ อันปุ้มๆ อยู่นะ FC อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวขุดขึ้นมาดูก่อน
เดี๋ยวต้องหาตรงที่มันหลาก ข้างงัดตัวนี้นะ
ไม่ใช่มันลามไปนู่นบ่ นู่นก็มีนะ
นู่นแหละ ลามไปนู่นแหละ เดี๋ยว เอาตัวนี้ออกก่อน
เอา
ขุดยาก
เอาออกทีละอย่าง มือนะงัด พาไหม ใช่หมดเลย เฮ้ย จับแล้วนะ เออ รากไม้มันดึงไหมเนาะ โอ้ เคาะ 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 เคาะ
มันหนัก
ได้แล้วครับพี่น้อง FC โอ้โห หัวใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ สมุนไพรนะครับ FC นี่ ตัวนี้ตัวเล็กเนาะ นี่ใหญ่มากเลยนะครับ นี่คือสมุนไพรชั้นดีนะครับ FC ทุกท่าน นี่ เอาไปต้มนะครับทุกท่าน
หมดแล้ว
หมดแล้วบ่
ได้แค่นั้นแหละ ได้แค่นั้น
เอา มีแค่นี้บ่
ได้แค่นั้น
โอเคเนาะ คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ